สวัสดีนะครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านครับ นิยายวายฟังฟินฟินนำพานิยายวายเรื่องใหม่ มาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ นิยายวายเรื่องนี้มีชื่อว่า อสูรกายเจ้าความรัก เดินทางมาถึง อี พี สอง กันแล้วนะครับ อี พี สอง วันนี้มีชื่อว่า บลูไดมอนด์ คฤหาสน์หรูหลังงาม ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิยายเสียงช่องนี้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจด้วยการคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ปริยวิศว์จะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับหลังจากที่ผมหันหลังกลับมาจากจุดที่ผมนัดหมายกับลูกค้าแล้ว วงเล็บ ผมหมายถึงอดีตลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าและเกือบจะได้เป็นลูกค้าอีกครั้ง สีหน้าของผมหงุดหงิดเอาเรื่อง ถึงแม้จะไม่ได้บ่นออกมาสักคำ แต่แฟรงก์ก็คงพอจะดูออก ถึงได้รีบเดินตรงดิ่งเข้ามาหาผม เกิดอะไรขึ้น สีหน้าไม่ค่อยดี มีอะไรหรือเปล่า เปล่า เปล่าจริงไหม มีอะไรบอกได้นะ อย่าเก็บไว้คนเดียว ขอบใจนะแฟรงค์ผมยกยิ้มมุมปากให้เจือนเจือนก่อนจะหันหลังเดินหนีไปอีกทาง เพื่อหลบเลี่ยงการสนทนาต่อ แต่ทว่ากลับถูกเพื่อนของผมคว้าแขนรั้งเอาไว้อย่างแรง เล่นเอาผมสะดุ้งเฮือก บลู เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ มีอะไรบอกกันบ้างสิทำไมถึงชอบคิดว่าตัวเองเหลือตัวคนเดียวในโลกนะ เอ่อ ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อย เดี๋ยวถ้าฉันพร้อม จะบอกนายเป็นคนแรกเลยนะ แฟรงค์ โอเคไหม สัญญาแล้วนะ เราเป็นเพื่อนกันนะบลู อืม สัญญาก็ได้ <laughs> พอได้ยินคำว่า สัญญา ออกจากปากของผม แฟรงค์ถึงได้เลิกเซาซี ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนอื่น จะคิดเหมือนกันไหม ว่าแฟรงค์ดูแปลกๆไป หรือผมอาจจะคิดไปเอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นเวลาเลิกงานของพนักงานที่มีไม่ถึง สิบห้า คนของผม แต่เวลาของเจ้าของบริษัทเนี่ยสิ ไม่มีเวลาตายตัวเอาซะเลย ผมทำงานต่อจากนั้นมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังแกลก แข่งกับความเงียบ จนต้องรีบเงยหน้าขึ้น มองหาต้นตอของเสียง นึกว่ากลับไปกันหมดแล้ว ยังเหลือนายอยู่อีกเหรอแฟรงค์ นายนั่นแหละ สมควรกลับบ้านไปได้แล้วครับหัวหน้า บอกว่าอย่าเครียดเกินไป ไปพักผ่อนได้แล้วนะ ตอนแรกผมคิดว่าแฟรงค์ลืมอะไรไว้ แล้วก็เลยกลับเข้ามาเอาซะอีก แต่ที่ไหนได้ เหมือนว่าเขาตั้งใจเข้ามาหาผม หรือผมคิดไปเอง แต่ผมว่าไม่ใช่นะ เพราะแฟรงค์เขาเดินตรงเข้ามาหาผม จากนั้นก็วาดมือขึ้นมาคว้าที่ไหล่ทั้งสองข้าง จับร่างของผมให้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วจัดการเก็บเอกสารของลูกค้าที่ผมทำค้างไว้บนโต๊ะให้เข้าที่ของมันเรียบร้อย พร้อมกับคะยั้นคะยอให้ผมกลับบ้านไปพักผ่อนให้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็เหนื่อยมาทั้งวัน จึงยอมทำตามที่เขาแนะนำ ในที่สุด ผมก็กลับบ้านไป และแล้วเรื่องราวของผมในวันนี้ก็ผ่านพ้น จบสิ้นไปด้วยการที่ผมกลับบ้านไปนอนพักผ่อน หลับไปโดยไม่ได้อาบน้ำ วงเล็บเลยด้วยซ้ำ อย่างมีความสุข บลูไดมอนด์ เวลาสิบนาฬิกา แต่ทว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะจบ มันกลับไม่จบลงไปจริงๆ อย่างที่ผมหวัง ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะไม่ได้แฮปปี้ แต่ก็อุตส่าห์คิดว่า จะแข็งใจลืมลืมมันไป ผ่านไปได้แค่คืนเดียว เรื่องมันก็วิ่งเข้ามาหาอีกจนได้ ในขณะที่ผมกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นสามครั้งรัวๆ ใครครับ ผมเงยหน้าขึ้นมองไปที่ประตูห้องทันที แม้ไม่มีเสียง ตอบรับ แต่กลับเป็นเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกสามครั้งติด ครั้งนี้ ผมจึงเริ่มเงียบบ้าง ผมถามว่าใครครับ เออ หัวหน้าครับ คือ ผมเองครับ แชมป์เองเหรอ เข้ามาสิ เจ้าของชื่อ โผล่หน้าเข้ามา พร้อมกับใบหน้าซีดเผือด เหงื่อแตกพลั่ก ผมขมวดคิ้วมองหน้าของเขาอย่างสงสัย เออ เออ มีแขกมาขอพบหัวหน้านะครับ อืม ก็ให้เขาเข้ามาสิ แต่ แต่ เขาจับพี่แฟรงค์ไปแล้วนะครับ อะไรอ่ะ พูดอะไรนะแชมป์ พูดอีกทีสิ คือ คือว่าแขกที่มาขอพบหัวหน้า เขาจับพี่แฟรงค์ไปแล้วนะครับ แล้วยังบอกอีกว่า เขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ เอีย อยู่ข้างนอกครับ เออ เออ หัวหน้าครับ เขามากันเต็มเลยอะครับ แล้วมันก็จริงอย่างที่แชมป์บอก ทันทีที่ผม เปิดประตูพรวดออกไป ก็พบว่า มีชายฉกรรจ์สวมชุดสูทสีดำทั้งชุด ยืนอยู่เต็มทั้งออฟฟิศของผมเลย ทันทีที่ผมเปิดประตูพรวดพราดออกมา พวกเขาทั้งหมด หันมามองทางผมกันเป็นตาเดียว และแทบไม่กระพริบตา ผมไม่รู้หรอกว่า พวกเขาเป็นใคร และมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่ผมอยากรู้ ตอนนี้ก็คือ แฟรงค์อยู่ที่ไหน พวกคุณ จับคนของผมไปไว้ที่ไหน หนึ่งคำถามที่หลุดออกจากปาก ตรงประเด็นและชัดเจนพอสมควร ใช่ เพราะผมไม่ได้อยากรู้ว่าจับแฟรงค์ไปทำไม แต่ผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง นายของเราต้องการคุยกับคุณครับ คุณบลูไดมอนด์ กรุณาไปกับเรา อย่าไปนะครับหัวหน้า พวกมัน เอ่อ พวกเขาต้องทำร้ายหัวหน้าแน่ๆเลยแชมป์พูดสวนขึ้นมาทันควัน ในขณะที่ผมเพิ่งจะขยับปากขึ้นมาได้แค่ครึ่งคำเท่านั้น ดูสีหน้าอีกฝ่าย ก็รู้ว่าห่วงใยมากแค่ไหน แต่ทว่า คนที่ผมห่วงไม่แพ้กันเลยในตอนนี้ ก็คือแฟรงค์ เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของผม ผมจึงได้แต่ถอนหายใจออกมา ก่อนจะพูดประโยคถัดไปกับพวกเขา ผมจะแน่ใจได้ยังไง ว่าเพื่อนของผมจะปลอดภัย และผมจะปลอดภัย ถ้าผมไปกับพวกคุณ นายบอกว่าแค่อยากคุยครับ ผมขอทราบเรื่องที่เจ้านายของคุณต้องการคุยกับผม นายไม่ได้บอกไว้ครับ เชิญคุณบลูไดมอนด์ไปคุยด้วยตัวเองดีกว่าครับ งั้น รอผมเดี๋ยว ผมขอไปเก็บของก่อน อย่าไปนะครับหัวหน้า หัวหน้าครับ มันอันตรายนะครับ อย่างงอแงไปหน่อยเลยนะแชมป์ อายเขาไหมนั่น พูดจบ ผมก็หันหลังควับ ก่อนเดินกลับเข้าไปในห้องทำงาน แล้วเก็บของใส่ในกระเป๋าตามที่บอกอีกฝ่าย ไม่กี่อึดใจก็เดินออกมา ด้วยใบหน้านิ่งเรียบ ไม่มีหวั่นเกรงใดๆ แค่คิดว่า อย่างมาก ก็แค่ตาย ผมก้าวขึ้นไป บนรถสปอร์ต ของชายฉกรรจ์คนดังกล่าว โดยมีเจ้าแชมป์ ติดสอยห้อยตามมาด้วย บอกว่าไม่ให้ตามมาก็ไม่ยอมท่าเดียว เลยต้องหิ้วเจ้าสิ่งมีชีวิต ที่เรียกว่าภาระ อย่างกับเจ้าลูกน้องที่อายุน้อยที่สุดในบริษัทมาด้วยอย่างช่วยไม่ได้ อย่างน้อยก็ดีกว่า หัวเดียว กระเทียมลีบละวะ รถสปอร์ตคันหรู แล่นออกไปด้วยความไวสูง ระยะทางค่อนข้างไกลออกไปจากเมืองหลวงมาก ผมไม่ได้กลัวว่าจะถูกลักพาตัวไปทำร้ายหรืออะไรยังไง สิ่งที่กลัวคือ คนที่อยู่ในมือของพวกเขาตอนนี้ จะปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า จนกระทั่ง รถจอดอยู่ตรงหน้าคฤหาสน์หรูหลังงาม ที่ใหญ่โต มโหฬารแห่งนี้ เชิญครับ นายรอคุณอยู่ข้างใน ผมหมายถึงแค่คุณคนเดียวนะครับ นายไม่อนุญาตให้เด็กคนนี้ตามขึ้นไปด้วย เชิญลูกน้องคนนี้ของคุณ รออยู่ข้างล่างนะครับ เฮ้ย ได้ไงวะ มาแล้วก็ต้องขึ้นไปด้วยกันสิ ช่างเถอะน่าแชมป์ เพื่อนของผม รออยู่ข้างบน กับเจ้านายของคุณด้วยหรือเปล่าครับ ไม่อย่างนั้น ผมขอเจอเพื่อนผมก่อน ผมไม่ทราบว่าเพื่อนของคุณอยู่ข้างบนนั้นไหม ผมรู้แค่ว่า นายให้ผม ไปรับตัวคุณมาเพื่อเจอกับนาย เรื่องอื่น คงต้องรอเจรจากับนายเองครับ อะไรกันวะ พูดแค่เนี้ยเพื่อจะปัดความรับผิดชอบแบบนี้ก็ได้หรือไง แชมป์ รออยู่ข้างล่าง หัวหน้า ผมอุตส่าห์ตามมา ช่วยอะไรหัวหน้าไม่ได้เลยหรือไง ช่วยรออยู่ข้างล่างเฉยๆไง ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนที่อยู่ข้างบน เขาอยากจะคุยอะไรกับฉัน ผมพูดพร้อมกับทอดสายตามองขึ้นไป ยังชั้นบนของคฤหาสน์หรู ก่อนที่ผม จะค่อยๆ ก้าวเข้าไป หยุดอยู่ที่บันไดชั้นแรกนั่นเอง มีใคร หรืออะไรที่รอผมอยู่ข้างบนนั้น กันแน่นะ อยากจะรู้จริงๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็น แฟรงค์ เพื่อนสนิทของผม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง ของนิยายวายเรื่องอสูรกายเจ้าความรัก มาเอาใจช่วย น้องบลูของเรานะครับว่าจะเจออะไร อยู่ข้างบน คฤหาสน์หรูหลังงาม หลังนี้กันแน่ โปรดติดตามฟังนิยายวายเรื่องนี้ ในช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้ช่องเดียวนะครับ